Hi guys, welcome back to my English online class. Let's talk about vocabulary. สวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเรื่องคำศัพท์กันนะคะ จากที่เราได้ฟังเนื้อเรื่องได้อ่านเนื้อเรื่องไปเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติมกัน ซึ่งมันอยู่ในเนื้อเรื่องนั้นนั่นแหละค่ะ Please open your class book to page 25 เมื่อนักเรียนเปิดมาเนี่ยนักเรียนจะเห็นสิ่งนี้ค่ะ Part 1 Listen and repeat. นักเรียนจะต้องฟังแล้วก็พูดซ้ำนะคะว่าคำศัพท์แต่ละคำเนี่ยออกเสียงอย่างไร แต่ว่าโอเคคุณครูอาจจะไม่ได้เปิดให้นักเรียนฟังซ้ำนะ เดี๋ยวเราจะมาออกเสียงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าแต่ละคำมีความหมายว่าอย่างไร แปลอังกฤษเป็นอังกฤษอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะเขาพร้อมแล้วก็ไปดูคำแรกกันเลยค่ะนักเรียน Amazing amazing เขาบอก part of speech มาด้วยนะคะว่าเป็น adjective นะคะ ตัว adj ตัวนี้ย่อมาจาก adjective หรือว่าคำคุณศัพท์ค่ะ Amazing เนี่ยแปลว่า very good ต้องเรียนต้องแปลอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ แปลคำว่า very good ก็แปลว่าดีมากใช่ไหมคะ Amazing เนี่ยก็จะแปลว่ายอดเยี่ยมหรือว่าดีมากก็ได้ Number two ตัวนี้ค่ะ awful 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 นะคะก็จะเป็น adjective เหมือนกันนะคะ เป็นคำคุณศัพท์เหมือนกัน ความหมายก็คือตรงข้ามกับ amazing เลยค่ะ ก็คือ very bad แย่มากนั่นเองค่ะ awful ก็แปลว่าแย่มากค่ะต่อไปไปดูคำต่อไปค่ะ bright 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 คำนี้ค่อนข้างมีหลายความหมายใช่ไหมคะ bright อาจจะ bright ในที่นี้นะคะเป็น adjective มีความหมายว่าอะไรค่ะ เขาอธิบายไว้ด้านหลังค่ะ strong in color strong in color ไม่ได้แปลว่าสีแข็งแรงนะคะเรียนแต่ก็จะหมายถึงว่า สีสันเข้มนั่นเองค่ะ หมายถึงว่าสดใสค่ะ สดใสถ้าพูดถึงเรื่องสีเนี่ยคำว่า bright ก็จะแปลว่าสดใสค่ะ ทันนะ ไปคำต่อไปกันเลยค่ะ delicious delicious คำนี้นักเรียนคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ เราจะพูดกันบ่อยเลย ซึ่ง part of speech ของเขาก็คือคำ adjective อีกแล้วนะคะ เป็นคำคุณศัพท์ tasting very good รสชาติดีค่ะแปลว่าอร่อยนั่นเองค่ะ delicious อร่อยค่ะ และคำต่อไปค่ะ deserted deserted ปกติแล้วถ้า desert เฉยๆเนี่ยก็จะแปลว่าทะเลทรายใช่ไหมคะ เติม ed เข้าไปในที่นี้นะคะ เป็นคำ adjective ที่แปลว่า empty with no one there คำนี้แปลว่าว่างเปล่าค่ะนักเรียนว่างเปล่าหรือให้ความหมายเพิ่มเติมมาว่า ไม่มีใครที่นั่นไม่มีใครที่นั่นนะคะ คำนี้จึงมีความหมายว่าร้างค่ะรกร้างหรือว่าร้างนั่นเองค่ะที่ร้างไม่มีคนอยู่ค่ะ คำขวามือคำแรกเลยนะคะ disgusting disgusting แปลว่า very bad horrible very bad horrible very bad เหมือนกับคำ awful เลยใช่ไหมคะเหมือนคำว่า awful เลยก็คือแย่มากหรือในที่นี้นะคะคำว่า disgusting ในที่นี้จะแปลว่าน่าขยะแขยง น่าสะอิดสะเอียนก็ได้ค่ะ horrible แปลว่าน่าขนลุกใช่ไหมคะ horrible แปลว่าน่าขนลุกแปลโดยรวมแล้วคำนี้ก็จะแปลว่าน่าสะอิดสะเอียน ต่อไป original original คำนี้เจอบ่อยมากใช่ไหมคะและทุกคนจำได้ว่ามันแปลว่า ดั้งเดิมใช่ไหมคะแต่วันนี้คุณครูนำเสนอความหมายใหม่ๆให้นักเรียนค่ะ original เนี่ยจะแปลอีกความหมายหนึ่งก็ได้นะคะ new and interesting and different from other things แตกต่างจากที่เราจำมาใช่ไหมคะ original แปลว่าใหม่หรือน่าสนใจก็ได้ค่ะใหม่น่าสนใจแตกต่างจากสิ่งอื่นๆ original ในที่นี้มีอีกความหมายหนึ่งนอกจากแปลว่าดั้งเดิมแล้วก็แปลว่าแปลกใหม่หรือสร้างสรรค์ก็ได้ค่ะ โอเค และก็สุดท้ายแล้วค่ะ traditional traditional คำนี้คุ้นอีกแล้วใช่ไหมคะ something that has always been done or made in the same way บางสิ่งที่เรามักจะทำในรูปแบบเดิมtraditional ก็แปลว่าแบบดั้งเดิมค่ะ ดั้งเดิมพื้นบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาคำที่เรารู้ความหมายนี้เนี่ยไปใช้ในการทำแบบฝึกหัดกันค่ะนักเรียน ตอนนี้นักเรียนจะเห็นแบบฝึกหัดนักเรียนนะคะ Please open your class book to page 25อ๋อแบบฝึกหัดของนักเรียนอยู่ในหน้าเดิมค่ะ อยู่ใต้คำศัพท์เมื่อกี้เลยนะคะ Look at part 2 read and circle part ที่2เนี่ยเขาบอกให้นักเรียนอ่านประโยคก่อนค่ะ แล้วก็วงกลมเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อที่ 1เขาเฉลยมาแล้วใช่ไหมคะ I wore a bright red costume to the carnival ฉันสวม เครื่องแต่งกายสีแดงสดใส เพื่อไปอะไรคะ งานรื่นเริงค่ะ Carnival แปลว่างานรื่นเริงนะคะ เลือกคำว่า bright แทนที่จะเลือกคำว่า delicious เพราะว่าคำว่า bright ในที่นี้เป็น adjective ที่มาขยายคำว่าอะไรคะ ขยาย red costume นั่นเองค่ะว่าเป็นเครื่องแต่งกายสีแดงที่มันสดใสค่ะ ต่อไปนักเรียนก็ลองทำข้อที่2ถึง8นะคะ เดี๋ยวมาเฉลยกันต่อนะคะ นักเรียนจากข้อแรกที่คุณครูอธิบาย แล้วเรามาดูข้อ 2 กันต่อค่ะ The music was no one liked it. Keyword คือประโยคด้านหลังค่ะ ที่ช่วยบอกเราว่าเราควรจะเลือกคำตอบอะไรระหว่าง bright กับ awful ไม่มีใครชอบมันค่ะ เพลงนี้มันเป็นยังไงคะ ไม่มีใครชอบมันเลยต้องตอบคำว่า awful เพลงนี้มันแย่นะคะ ไม่มีใครชอบเพลงนี้เลย ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ These pancakes are Can I have some more, please? เหมือนเดิมค่ะ keyword ที่ช่วยบอกนักเรียนว่าควรจะตอบคำตอบอะไรระหว่าง delicious กับ deserted ก็คือประโยคหลังค่ะ Can I have some more, please? ฉันขอเพิ่มอีกได้ไหม แสดงว่าข้างหน้าเขาจะต้องพูดในเชิงความหมายที่ดีใช่ไหมคะว่าแพนเค้กเหล่านี้มันอร่อยค่ะ These pancakes are delicious. แพนเค้กเหล่านี้มันอร่อย ฉันขอเพิ่มได้ไหม ถ้านักเรียนตอบ deserted ความหมายก็จะแปลกๆใช่ไหมคะ เพราะว่า deserted ในที่นี้แปลว่า ถูกทิ้งร้าง รกร้างค่ะ Number four. The costumes are really ชุดเหล่านี้มันเป็นยังไงคะ ชุดเครื่องแต่งกายเนี่ยมันจุดๆจริงๆเลย Have never seen anything like them before. ฉันไม่เคยเห็นอะไรเหมือนพวกมันมาก่อนเลย แสดงว่าข้างหน้าก็ต้องเป็นคำชมใช่ไหมคะ ว่า The costume are really original. Original ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าดั้งเดิมนะคะ แต่สามารถแปลว่าแปลกใหม่หรือสร้างสรรค์ก็ได้ ชุดเครื่องแต่งกายเหล่านี้มันแปลกใหม่จริงๆเลย ฉันไม่เคยเห็นอะไรเหมือนพวกมันมาก่อนนะคะ ถึงจะเข้ากัน Number five. I'm sorry, but this rice tastes I can't eat it. ฉันขอโทษนะ แต่ว่าข้าวนี้มันรสชาติจุดๆๆฉันไม่สามารถกินมันได้ ควรจะใส่คำว่า amazing ที่แปลว่าดีมาก หรือว่า disgusting ที่แปลว่าแย่มากค่ะนักเรียนต้องตอบว่า disgusting ใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาขอโทษแล้วเขาบอกว่าเขากินมันไม่ได้ แสดงว่ารสชาติมันแย่นั่นเองค่ะ มันแย่ มันน่าสะอิดสะเอียนนะคะ Number six. Everybody wore the clothes from their different countries. ทุกคนสวมเครื่องแต่งกายหรือว่าเสื้อผ้าที่เป็นจุดๆจากประเทศของพวกเขานะคะ จากประเทศต่างๆของพวกเขา ประเทศที่แตกต่างกันด้วย แสดงว่าทุกคนเนี่ยสวมเครื่องแต่งกายที่เป็นยังไงคะ เป็นพื้นบ้าน เป็นชุดดั้งเดิมหรือว่าประจำแต่ละประเทศของเขานั่นเองค่ะ Everybody wore traditional clothes from their different countries. ทุกคนสวมเครื่องแต่งกายพื้นบ้านจากแต่ละประเทศของพวกเขานะคะ แล้วก็ข้อ 7 ค่ะ The streets were dot dot because there was an important football match on อ่ะคำตอบมีให้เลือกสองอย่างคือ deserted กับ bright ถนนจุดๆๆเพราะว่ามีการแข่งขันฟุตบอลที่สำคัญค่ะนักเรียนคิดว่าถนนเป็นยังไงคะตอบว่า deserted ค่ะ ถนนเนี่ยถูกทิ้งรกร้างนะคะ ถนนเนี่ยไม่มีคนเลย เพราะว่ามันมีการแข่งขันฟุตบอลที่สำคัญนั่นเองค่ะ คนก็ไปดูการแข่งขันหมดนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะคุณครูยังไม่ได้เฉลยข้อสุดท้ายเลย ข้อสุดท้าย The festival was amazing, we all had a great time เข้าไหมความหมายนี้เข้าไหมคะ งานเทศกาลนี้มันสุดยอดเลย มันดีมากเลย พวกเราเลยทั้งหมดเนี่ยมีช่วงเวลาที่ดี ถูกต้องค่ะ ตอบ amazing นะคะ amazing โอเค อันนี้คือเฉลยหมดแล้วนะคะ ในหนังสือเรียนนะ แต่ในหนังสือ workbook เนี่ย เดี๋ยวนักเรียนจะได้ฝึกทำเองมากยิ่งขึ้นนะคะ ทันไหมคะ คนที่ทำอยู่ทันไหม ต่อไปนะคะ คุณครูจะฝากให้นักเรียนไปดูไปฝึกทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับ vocabulary นี่แหละค่ะ ในหนังสือ workbook หน้าที่ 23 ตอนที่ 1 มีแค่ตอนเดียวค่ะนักเรียน 23 ตอนที่ 1 เขาให้คำศัพท์มานะคะ แล้วก็ให้เอาคำศัพท์นั้นไปใส่ให้มันถูกต้องค่ะ คุณครูฝากให้นักเรียนไปทำนะ แล้วก็ตามหัวข้อเนี่ยคุณครูให้ส่งใน School Bright ถ้าใครไม่สะดวกถ่ายรูปส่งก็เราส่งตอนเปิดเทอมก็ได้นะคะ ตอนที่ 1 อย่างเดียวนะคะ ส่วน 2 3เนี่ยเก็บไว้ก่อน เพราะว่ามันจะเป็นคำศัพท์อีกเซตหนึ่งใช่ไหม จะเป็นคำศัพท์อีกเซตหนึ่งแล้วก็เป็นเรื่อง suffix ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะมาสอนในหัวข้อต่อไปนะคะ suffix โอเค นักเรียนวงกลม part ที่ 1เอาไว้ แล้วก็ทำในเวลาว่างได้เลยค่ะ คุณครูเข้ามาสั่งงานแค่นี้แหละค่ะ